สวัสดีครับ ผมชื่อเป่าจากช่องหลอนให้ฟังครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง อาการของคนที่โดนของเข้าตัว โลกของความเชื่อโดยเฉพาะในสังคมไทย ไม่ได้มีเพียงสิ่งที่ตาเห็นหรือจับต้องได้ แต่ยังมีอีกด้านของความจริง ที่มืดมนที่คนรุ่นก่อนเรียกกันว่าของคำว่าของฟังดูเหมือนง่าย แต่ถ้าใครเคยเจอหรือเคยเห็นกับตา แค่ได้ยินก็อาจขนลุกวาบไปถึงสันหลัง ของคืออะไร ในความเชื่อโบราณ ของคือพลังงานลึกลับที่ถูกปลุกเสกขึ้นมาด้วยเจตนา มักเป็นพลังด้านลบ เป็นวิชาอาถรรพ์ที่มีเป้าหมายชัดเจน เพื่อทำร้าย บงการหรือสะกดจิตเหยื่อ ในสายตาคนภายนอก มันอาจดูเหมือนเรื่องงมงาย แต่ในโลกของหมอผีและผู้มีญาณ ของคือเครื่องมือที่ทรงพลัง ใช้ควบคุมผู้อื่นได้โดยไม่ต้องแตะตัวแม้แต่นิดเดียว บางครั้ง ของอาจแฝงมากับสิ่งของเล็กน้อย เช่นผ้ายัน แป้ง น้ำมันพราย หรือแม้แต่กระดูกผีตายโหงบางชนิด ต้องใช้เลือดสดๆบูชา หรือแม้กระทั่งของสกปรกที่ผ่านการปลุกเสกด้วยอาคมเข้มขลัง ที่น่ากลัวคือ บางคนโดนของโดยไม่รู้ตัว ผมจะพูดถึงของดำที่ถูกปลุกเสกขึ้นมาด้วยจิตอาฆาต ริษยา ความรักฝังแน่น หรือแม้กระทั่งความต้องการครอบครองใครบางคน โดยไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร เช่น น้ำมันพราย เล็บ ผม กระดูกผี เข็ม หรือแม้แต่เลือดคนตาย แล้วใช้วิชาโบราณฝังมันเข้าไปในร่างเป้าหมาย แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าของเข้าตัว อาการของผู้ที่โดนของมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คนรอบข้างมองว่า คงแค่เหนื่อย หรือเครียดไปเอง แต่พอนานวันเข้า ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นจนไม่อาจปฏิเสธได้อีก ผมว่าเรามาดู สิบ อาการหลักๆ ที่บ่งบอกว่าของเข้าตัวกันครับ พร้อมรายละเอียดขยายที่คุณอ่านไม่เคยรู้มาก่อน
อาการที่หนึ่ง อารมณ์แปรปรวนจนไม่เหลือเขาเดิม คนที่เคยยิ้มง่าย กลับกลายเป็นคนที่พูดจาหยาบคาย หงุดหงิดง่าย เหมือนมีอะไรบางอย่างร้อนรุ่มอยู่ภายใน บางคนหงุดหงิดกับคนที่ตัวเองเคยรัก บางคนทำร้ายคนในบ้านโดยไม่รู้ตัว และบางรายลืมไปเลยว่าตัวเองเคยเป็นคนแบบไหน พวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อาการที่สองเจ็บป่วยแต่แพทย์หาสาเหตุไม่ได้ คนโดนของมักมีอาการปวดหัว เวียนหัว ปวดท้อง แน่นหน้าอก แต่ไปหาหมอกี่ครั้งก็ไม่มีโรค บางรายรู้สึกเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในตัว มีลมพัดขึ้นหน้า อาเจียนของแปลก กลิ่นเน่าติดตัว แม้ตรวจร่างกายจะปกติ แต่ตัวเขากลับเหมือนร่างกายกำลังพังทีละนิด อาการที่สามฝันร้ายเดิมซ้ำๆ นี่คือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ฝันถึงคนแก่หน้าเละ ฝันว่าเดินอยู่ในป่าช้า ฝันว่าถูกฝังทั้งเป็น หรือถูกเข็มแทงเข้าตามร่างกาย และไม่ใช่ฝันเดียว แต่เป็นฝันเดิมที่เกิดซ้ำทุกคืน จนบางคนกลัวที่จะนอน เพราะรู้ว่าเมื่อหลับตา ฝันนั้นจะรออยู่ อาการที่สี่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่รอบตัว แม้จะอยู่ในห้องคนเดียว แต่ได้ยินเสียงเดินเบาๆ เห็นเงาเคลื่อนไหวแวบผ่านมุมตา รู้สึกมีใครมองอยู่จากใต้เตียง หรือหลังประตูที่เปิดแง้ม แม้แต่กระจกก็ไม่กล้ามองตรงๆ เพราะสิ่งที่สะท้อนกลับมา บางครั้งไม่ใช่เรา อาการที่ห้ามีกลิ่นติดตัวที่หายไม่ออก อาบน้ำแค่ไหนก็ยังรู้สึกเหม็น กลิ่นธูป กลิ่นศพ กลิ่นดินเปียก หลายคนบอกว่าได้กลิ่นนั้นชัดที่สุดตอนดึกหรือหลังเที่ยงคืน ที่แปลกคือแม้จะซักผ้าเปลี่ยนเสื้อ อาบน้ำหลายรอบ กลิ่นก็ยังย้อนกลับมาเหมือนติดอยู่ในผิวหนัง อาการที่หก มีรอยปริศนาเกิดขึ้นบนร่างกาย ตื่นเช้ามามีรอยฟกช้ำตามแขนขา รอยเล็บ รอยขีดข่วนที่หาสาเหตุไม่ได้ บางคนมีรอยยันกลับหัว ปรากฏกลางหลัง หนักสุดคือมีเข็มหรือเส้นผมหลุดออกจากปากตอนอาเจียน ซึ่งตรงกับพิธีกรรมของของปล่อยที่ใส่ของเข้าไปในท้อง เพื่อให้ค่อยๆทำลายร่างเจ้าของจากภายใน อาการที่เจ็ด กลัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยไร้เหตุผล พอเข้าใกล้พระหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะรู้สึกคลื่นไส้ หน้ามืด หายใจไม่ออก บางคนสั่นแรง น้ำตาไหลโดยไม่มีเหตุผล หรือแม้แต่พูดจาหยาบคายใส่พระโดยไม่รู้ตัว บางรายกรีดร้องเมื่อได้ยินบทสวด เหมือนของในตัวกำลังต่อต้านทุกอย่างที่บริสุทธิ์ อาการที่แปด ชีวิตเริ่มพังอย่างไม่มีสาเหตุ เคยโชคดีกลับกลายเป็นโชคร้ายติดติดกัน งานพัง ความรักล่ม เจออุบัติเหตุบ่อย เงินทองหายหมด หรือถูกหักหลังโดยคนใกล้ตัว บางคนตกงาน ถูกใส่ร้ายในเรื่องที่ไม่ได้ทำ ทุกอย่างเหมือนเคราะห์ซ้อนเคราะห์แบบไม่มีทางออก อาการที่เก้า ดวงตาเปลี่ยนไป คนที่โดนของมักมีดวงตาที่ไม่เหมือนเดิม ตาดูหม่นไม่เป็นประกาย บางจังหวะมองแล้วขนลุก เหมือนไม่ใช่เขากำลังจ้องกลับมา คนโบราณเชื่อว่า วิญญาณในตัวจะควบคุมผ่านดวงตา เพราะนั่นคือหน้าต่างของจิตใจ และบางครั้งเจ้าของร่างอาจไม่ใช่ผู้ควบคุมมันอีกต่อไป อาการที่ สิบ อาการกำเริบในวันแรง หรือช่วงพิธีกรรม คืนเดือนดับ วันพระใหญ่ วันเกิด วันเหล่านี้พลังงานจะเปิด ของที่ถูกฝังไว้จะเริ่มขยับตัว บางคนจะมีอาการคลุ้มคลั่ง สำรอกของแปลก พูดเสียงแปลก หรือหมดสติในทันทีที่มีพระมาสวดให้ ที่ร้ายแรงที่สุดคือ ถูกของดูดดวง จนกลายเป็นเพียงร่างว่างเปล่า ที่รอให้วิญญาณอื่นเข้ามาแทนที่ แต่สิ่งที่ผมแนะนำได้ก็คือ หากเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณ หรือคุณมีอาการแปลกๆ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ปัจจุบันทางโลกก่อนครับ หากไม่สามารถแก้ไขได้ คลิปหน้าผมจะรวบรวมวิธีถอนของมาให้รับชมกันครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหลอนให้ฟังด้วยนะครับ ทุกการติดตามคือกำลังใจของพวกเราครับ ขอบคุณครับ